ขี่รถไฟจากล่วงพะบางไปห้านครล่วงเวียงจันทร์ลังจากนั้นขี่รถเมล์เข้าไปในโตเมืองราคาไม่เปลี่ยนจังได้ไปเบิ้งคิปนี้นำกันพี่น้องสบายดีทุกคนตอนนี้ขับรอยูทีสถานีรถไฟนครล่วงพะบางกำลังจะเดินทางไปที่นครล่วงเวียงจันทร์เนาะ สำหรับวิดีโอนี้ครับพเจ้าจะพาไปเบิร์บรรยากาศการขี่รถไฟแล้วก็มาอัปเดตเรื่องการปรับปรุงราคาใหม่เนาะราคาปีรถไฟแล้วก็รวมทั้งราคาปีโดยสารจากาสถานีรถไฟตะคอนนวลวิงจันทร์เข้าไปในตัวเมืองนอะก็สิประมาณนี้พี่นอ้องแต่ก่อนหน้านี้ราคาอยู่ช่องเส้นปลายนะตอนนี้ขึ้นไปซ้ำเส้นซ้ส,สิบพันเนาะ รถมันจะมียูซ่อมสนิทเนาะมันจะมีอยูสี่แปดห้าตัวนี้3่มเส้นสิบผนกีบเท่าอยู่ประมาณห้าร้อยบาทนี่แหละพี่น้องแล้วตัวที่ซ่องมันทึกอยูเส้นเอาซ่มเส้นเก้าสิบซ่มผนทึกอยู่ประมาณหกร้อยบาทแล,แล้วก็ตัวซาตัวธรรมดากระซ่องเส้นปลายเนาะทึ้ว่าราคาปรับขึ้นเนาะปับขึ้น,น,นกาบไล่แต่กาเทียบใส่ อัอตราเงินเฟอ้อของประเทศเลา,าวเห่าก็ถทอว่าเนาะธรรมดาพี่น้องปรับขึ้นไปเรื่อยๆไต่ว่ารายได้ประชาชนก็นเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> โอเคตอนนี้กำลังรอทะรถไฟมาพี่น้อง <c oughs> ผู้เศวายืนอยู่ทางหน้าผู้เศว้าวต่างประเทศพี่น้องเ <c oughs> <c oughs> ซ็กซี่ดีเนาะ อตอนนี้ันกับประกาศนะเพราะว่ารถไฟกำลังจะมาทอดแล้วนะกำลังประกาศผู้เศร้าผู้เศร้าลานะประกาศจะเว้าเป็นภาษาศจีนแล้วก็มีภาษาลาวลานะ กถือว่าเก่งไล่เนาะพนักง,งานเพิ่นก็น,น่าจะไปเฮียนจบมาแตจีนเบองละบึงโซง,งนี่เนาะฝั่งเสียงเวาภาษาจีนโอเครถมาแล้วพี่น้องรถมาแล้วตัวนี้จะเป็นซี่เขี่ยวเลยแล้วอีกขันอ่ารุ่นหนึ่งฮันเหมันจะมีซี่ฟ้าเนาะฟ้าแดงอันนี้เขี่ยวมีโองมีซามเซนิดนุ่นแหละ สีฟ้ากับสี่เขียวนี่จะเป็นความไวเนาะความไวคือกนแลากาวก็โตวตัวอีกตัวหนึ่งจะซาก่อนตัวนี้นี่แลนความไวนี้น่าจะประมาณไวสุดๆนะคะแนนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลต่อสมองนี่แหละเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งตัวจริงโอเคที่ว่าเรียบร้อยคนเริ่มขึ้นได้พี่น้องคนไล่ไล่มานี่ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่จากาล่วงระบางไปห้าเบียงจันทร์นี่คนจะไล่ตลอดเนะาะเพราะว่าค่าขึ้นค่าลงก็ไล่เคิดเคิดบ่เนี่เพราะว่ารถไฟนี่จอดโบบดนพี่น้องอันนี้เพราะว่ามันบริบบเปนปลายทางแล้วก็บ,บ่เปปนต้นทางเนาะอันนี้มันจะเป็นรถนี่มันแลนมาแต่ตัวนี้คิดว่าแลนมาแต่จีน แล้วมีอีกตัวที่ฟ้านั้นแลนมาส่วนไล่แลนมาแต่ดานอันนี้แลนมาน่าจะเป็นแลนมาแต่จีนแล้วก็แวแวมาเนาะมาแวร์ล่วงผาบอันนี้ถือว่าเป็นทางพานเราอยู่ล่วงบางก็ได้ฉะนั้นพ่นจอดนี้เวลาสั้นมีแต่สี่ห้านาทีพี่น้อง <c oughs> โอเคขึ้นมาขึ้นมาบันนี้ขึ้นรถขนบ่อาไลา่เมือน,นี้เฉพาะตูนี้บ่อไล่เนาะตูอื่นน่าจะไล่บ่ โอเคออกได้แล้วบะนี่ออกได้แล้วจอดเมื่อกี้นี่พอดีเบิงตามเบิงเวลานี่มีแต่สี่นาทีไปฉะนั้นขนต้องเฝ้าลงแล้วก็ขึ้นเฝ้าขึ้นเนาะบนนัน่งบนอันนั้นบบต้องส้นเถื่อลาก,กระเป๋าแลนขึ้นรถก่อน ให้มันได้ขึ้นรถก่อนนะเพราะว่าสามนาทีสี่นาทีหรือว่าสูงสุดก็ห้านาทีบ่เราเพิ่นกับปิดประตูละเราบันั้นจิงซอกบันั่งตามหลังข้อให้ได้ขึ้นรถก่อนเพราะว่ากันทักว่าบ่ได้ขึ้นทากว่าตกรถเนาะความหมายก็คือว่าบ่ทันรถเราแม่นต้องได้ซื้อปีใหม่ย่างเดียวซื้อเที่ยวต่อไปอย่างเดียวเอาแทนกันบ่ได้เที่ยวได้เที่ยวนั้นพี่น้อง เริ่มไหวแล้วเนาะเริ่มไววแล้วเดี๋ยวมันจะมีหน้าจอโซ่บอกอยู่ว่าความไหวแรนอยู่เท่าได้เดี๋ยวครับพนเจ้าจะจะ,จะเอาให้เบ่งออกจากล่วงพะบางไป5า้านครล่วงเวียงจันปกติแล้วใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่ง่วโมงกับ5้สิบปนาทีเนาะกันท้ากว่าบไดจอดท้าลดอีกขันส่วนไล่ค่าลองจากล่งพัาบางไปเวียงจันนี้บไดท้าเนาะตามขับเจ้าขี่ผ่านมาท้ากว่าเป็นค่าขึ้นจากเวียงจันห้าล่วงพับางนี้ได้จอดไล่เถื่อเติบเนาะรอรอท่าลดทางหน้ามาแล้วก็จริงไปเพราะว่ามันเป็นหลางเดียวเนาะบ่เมนหลางคู ฉะนั้นมันก็จะมีบอลจอดลีกกันนะเป็นชุดเป็นชุดตอนนี้เาฮาคอดวางเวียงเนาะจอดวางเวียงแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปต่อพี่น้องล่วงหบางมาวางเวียงนี้กะใช้เวลายอยู่ในเดียวเนาะั่งเดียวผ่านจากรล่วงพ้บางมาห้าวางเบียงนี้ส่วนไล่จะอยู่ในอุโมงเพราะว่ามันจะมีผูมีผ้าไล่เนาะ แต่ว่าออกจากนี้เนาะออกจากกองเบียงนี้ไปก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมีอุโมงคือว่ามีแต่ซ่องแซมอุโมงนี่ปะดังนั้นก็นกนถือว่าเป็นทงเพียงไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ถือว่าความไวพี่นอ้องตอนนี้ความไวตอนนี้160นะกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็ถือว่าไวเตอร์เป็นภาษาอังกฤษพร้อมเนาะ speed 161 kilometers per hour เนาะก็ถือว่าความไว160 61 อาจจะสูงไปก่อนทันนอยนึงเนาะบางบางบ่อนที่ว่ามันเพียงมันซื้อบ่มีอุโมงนะบ่มีบ้านขนสตัวอย่างก็ต้องเพิ่มความไวขึ้นขึนฮอตเคสนี้เรากะ็ถือว่าเริ่มเข้าทงเพียงไปเลยเลยเนาะตอนนี้กำลังเข้าสถานนี้เนาะบอกอยู่หน้าจอเนะ The Train will soon be arriving at vientiane เรียบร้อยพี่น้องฮอตเรียบร้อยคนที่ว่าอันนี้ไปทางเนาะทุกคนลงรถมีการไล่สมบวรณ์เนาะถ้าถือว่าเที่ยวนึงนี้อ่าน้องพันธุ์แล้วเนาะ โบนเนจ่ยรชื่อว่าจาก้อยตามที่เบิง์ผ่านมาเนาะแต่ตารางหรือว่าหลายรายละเอียดของรถไฟตัวนี้เนะ700าะเจ็ดร้อยแปคนพี่นอ้องโตเที่ยวนะกันทากว่าเต็มหมดนะเพราะว่ามาแววอยู่วางเวียงเมื่อกี้เนี่ยขึ้นไล่เติมเนาะนอาจจะเต็มฮอดแล้ววางเวียงพี่นอ้องฮอดแล้วโบเมนเวียงจันเนาะนะคนร่บบงวงจนันไปไปไป กดไล่คนไล์พี่น้องมีอีกอย่างหนึ่งสําคัญสุดๆเลยพี่น้องกับการขึ้นรถไฟเนาะเพิ่นจะกวดปีตอนเช็คอินหรือว่าก่อนจะขึ้นรถไฟก็จะกวดเธอหนึ่งหลังจากนั้นขึ้นรถไฟมาแล้วก็จะกวดอยู่ในรถอีกบาทหนึ่งบัดนี้ที่ว่าบาัสําคัญเลยเนี่ย่อนสิออกนี่นะ ต้องได้มีปีตัวนี้พี่น้องกันบบมีนี่ได้ซื้อใหม่ย,ย่างเดียวพี่น้องเสียงเงินส่องเทือต้องได้หักซาปีไปเด้อผู้ให้ขี่รถไฟเด้อเพราะว่าทางหน้านี้กวดแบบนี้แหละเนาะจะกวดไปแต่ละคนผู้ใหบ่มีปีให้กวดก็ถือว่าต้องได้ซื้อใหม่ <c oughs> มลังจากควนแล้วก็สามารถออกมานอ,อกได้เนะาะบนนี้เนาะบานนี้เราก็ต้องซอกรถเข้าไปตัวเมืองตัวเวียงนี่แหละพี่นอ้องมันจะมียูไลยสนิทรถก็ได้เนาะบมาว่าจะเป็นรถมีที่ราคาถึกกันมูนแหละพี่นอ้องรถมีแต่ว่ามันจะไปเป็นชุดเนาะ วันนี้แพนหาแพนข้าพเจ้าจะขี่รถเมย์ไปลงรถเมย์นี่มันจะไปใา้ที่ตลาดเศาเนาะไปลงตลาดเศา้าแต่ว่าข้าพเจ้าจะไปลงอยู่ประตูไซเนาะเป็นทางผ่านแล้วแวะมัดเนาะแวะขิวรถไส้ใต้แล้วก็ไปแวะไปเขนทากว่าอยากจอดตามทางก็แวะตามทางไปสามารถจอดได้แล้วก็ปลายทางก็คือตลาดเ้าใจกลางนครร่วงยิงจจนนั่นเองเนาะ เรียว่าทานยักไปแบบส่วนตัวส่วนตัวก็สามารถเมาลรถไปก็ไ,ด,กกกได,ด้ตุกตุกก็ได้รถตู้ก็มีมีไล่แบบให้เลือกอยู่แต่ว่าอันที่ทึกที่สุดนี่ก็คือจะแมนตัวนี้แหละเนาะไปลงตลาดเ้านี่แหละกันถ้าว่าไปให้ผู้ใดอนามได้ไปไส้นี่ก็ได้ไปใกล้ไปมอราคาเดียวเนาะก่อนหน้านั้น ราคาสาวห้าพันกิีบเนาะโอเปอร์แมนก่อนหน้านั้นสิบห้าพันกิีบตอนนี้เบิรงขคารเจ้าเห็นไฟละโอเคที่ว่าสาวห้าพันกรีบพันกิีบเนาะปั๊บขึ้นสิบพันกิีบก่อนหน้านั้นสิบห้าก็ขึ้นหน่อยหนึ่งนะ สาวห้าพกพิีบโอเคขึ้นมาลดก็ยังบบมีไพ่เถอะตอนนี้กระจายเงินไปก่อน <c oughs> สาวห0าพกพิีบแต่ล่คนก็นอาจจะไปลงอยู่ป่ายทางพุ่นระเดียวแหละไปลงอยู่ตลัดเซ้าแต่พระค้าพระเจ้าจะลงอยู่อัน เราจะลงอยู่ประตูใส่เนาะโอเคไก่หอดประตูใส่แล้วพี่น้องเห็นแล้วประตูใส่ก็ถือว่าเข้ามาเนาะแบบง่ายได้รถกับบติดไล่ไปได้ตอนแรงเพราะว่ามันจะเกือบแลงแรงแล้วแต่เป็นลงดินแล้วเด้อ ห้าโมงปลายห้าโมงครึ่งละหกโมงยังแลวเนาะพี่น้องเนาะข้าพเจ้าจะลงทางหน้านี่แหละเนาะเมื่อกี้นี่ท่ามสุเฟอร์เพ็่นว่าจอดได้ประสนสะโพะส้น,สสนี่จอดใส่ก็ได้ข้อแต่สิลงขันบบลงนี่เราก็ไปลงอยู่ปลายทางเพื่อะเดียวเนาะ ราคาสาวห0าพกีบจากสถานีรถไฟมาหาเคีนี้เียว่าปลายทางอยู่ตลาดเซาสห0 0นกีบกับทึกอยู่ประมาณ30ปลายบาทเนาะสาเงินบาทไทยถือว่าทึกสุดถ้าเทียบใส่รถแท็กซี่รถตุกต๊กตกแบบสันโตมาในเวียงนี่ออกจากขั้นมาในแสนกว่ากีบเนาะแสนกว่ากีบโอเคเรียบร้อยพี่น้องเลย อดแล้วบานนี้ประตูใสเพราะว่าเขาเจ้าพักยูเคร์นี้เนาะฉะนั้นขอมากรบใจที่ติดตามนะครับสมเนาะคลิปเฮามาโดยตลอดพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปสบายดี